สะสมสมบัติไม่เหมือนใคร เปิดกรุพันล้านเบลล่า ราณี ทั้งโสดทั้งสวย นาทีนี้ฮอตแบบไม่มีใครมาต้านได้เลยจริงๆ สำหรับนางเอกสาวซุปตาร์ เบลล่า ราณี แคมเปน ที่กลับมาใช้สถานะโสดได้พักใหญ่แล้ว และตอนนี้การงานเธอก็ปังสุดๆ คิวงานแน่นยาวเหยียดไปหมด ไม่ว่าจะละคร พรีเซนเตอร์ หรืองานโชว์ตัวต่างๆ บอกเลยว่าปังไม่ไหว สาวเบลได้ออกมาอัปเดตผลงานต่างๆในตอนนี้ รวมถึงได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับที่ดินที่ตนเองไปทุ่มแบบจัดหนักจัดเต็ม พร้อมยอมรับว่าชอบกว้านครองที่ดิน ซื้อไปก่อนจะเอามาทำอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เศรษฐีที่ดินกรุบกริบนิดๆหน่อยๆเอง เพิ่งไปได้มาอีกผืนหนึ่ง ใช่ค่ะ ก็ซื้อติดกับผู้จัดการนั่นแหละ พี่พลอยค่ะ นครนายกค่ะ ด้วยความไปแถวนั้นมีพี่ที่รู้จักแนะนำด้วยว่าตรงนี้สวยนะ มันติดน้ำด้วย ชอบสะสมที่ดินคือก็ชอบนะคะ มันเป็นฟีลซื้อไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าจะปลูกบ้านหรือจะทำอะไรต่อไป ก็ประมาณ 6 ไร่ค่ะ มองไว้หรือยังว่าจะเอาไปทำอะไรในอนาคต อาจจะเป็นบ้านพัก เพราะบรรยากาศก็ดีใกล้กรุงเทพด้วย ช่วยกันตัดสินใจกับคุณแม่ก็ชวนๆกันไป ถ้าพี่พลอยไม่เอา เบลเอาเอง ที่ดินก็ติดกับผู้จัดการค่ะ ทั่วไทยหรือยัง ไม่ค่ะ เบลไม่สู้คนอื่นมั้ง คนอื่นน่าจะซื้อเยอะกว่านี้ มีอยู่แล้วก็ 3-4 จังหวัด กำลังดูๆนครพนมอยู่ค่ะ เรามองที่เราชอบก่อน ทำเลก่อน ไม่ใกล้เมืองเกินไป ไม่ใช่ไปอยู่แล้วไม่มีเพื่อนบ้าน เล็งนครพนมเพราะเป็นบ้านเกิดคุณแม่ เป็นบ้านเกิดคุณแม่อยากได้ที่ติดริมโขง มันน่าจะมีความหมายกับคุณแม่ เล็งแล้วแต่ยังตัดสินใจอยู่ ไปดูมาด้วยกันแล้วค่ะ ยังไม่พร้อมด้วยหลายๆอย่าง นครพนมมีที่ติดโขงเยอะค่ะ ในกทม.มีไหม ไม่มีนะคะ สำหรับที่ดินยังไม่มีค่ะ ด้วยเราอยากสงบๆ ไว้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ ก็มีญาติๆช่วยดูให้ญาติๆด้วยแหละ ไม่ใช่ตัวเราโดยตรง